สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้มา service เครื่องทำน้ำร้อนนะครับของ NorthStar นะฮะ ก็คือ NorthStar ตัวนี้นะครับ ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ เราไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็ท่อ เดี๋ยวเราเช็ค ตัวไฟแล้วก็ตัวท่อนะครับอันนี้คือ ภายในของเครื่องนะครับ เช็คแล้วนะครับก็คือท่อตัวนี้ตันนะออกมาแล้วก็เปลี่ยนท่อใหม่นะครับ ท่อใหม่มานะฮะเดี๋ยวเราใส่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา test แรงดันน้ำนะครับ ก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำนะฮะ ทำงานนะครับ ปิดน้ำ เปิด ปิด เปิด ปิด โอเคนะครับเรียบร้อยฮะ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการ service ซ่อม เครื่องทำน้ำร้อนของ NorthStar นะครับ นี่ก็คือท่อ น้ำตันนั่นเองนะครับทำให้ระบบไม่สามารถทำงานได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับติดตามในการทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ